ทุกคนเคยเห็นไฟเลดดวงใหญ่สว่างสุดๆ โดยไม่ต้องใช้สายไฟแบบนี้ไหม ถ้าเป็นเช่นนั้นวันนี้ฉันอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักไฟเลดพลังงานแสงอาทิตย์มีควักขนาดใหญ่สุดของทางร้านคุณภาพเหนือกว่าไฟแบบดั้งเดิมทั้งหมด นอกจากนี้เรากำลังมีโปรแกรมส่วนลด 50% สำหรับผู้ที่ดูวิดีโอนี้โคมไฟนำเข้าจากเยอรมันรับประกัน 5 ปีหากมีข้อผิดพลาดเปลี่ยน1 ต่อ 1 ภายใน 6 เดือนหลอดไฟมีควักที่มีหน้าพลังงาน ขนาดอยู่รวมใยกว้านแสงจำนวนมากเพื่อดูดซับพลังงานจากแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในขณะที่มีเมฆมากโดยไม่มีแสงแดดเพิ่มประสิทธิภาพการส่องสว่างของหลอดไฟด้วยความสามารถในการใช้งานสูงทำให้ความสว่างของหลอดไฟอยู่ที่ 100 ตำรวจ มอไฟจะสว่างอัตโนมัติในเวลากลางคืนจะปิดอัตโนมัติในเวลากลางวันเพื่อชาร์จแบต นอกจากนี้โคมไฟยังมีรีโมทคอนโทรลให้ปรับโหมด และที่ล้ำกว่านั้นคือเซ็นเซอร์เสียงเมื่อมีคนเข้าใกล้ไฟจะเปิดอัตโนมัติประกอบกับการติดตั้งที่สะดวกเพียงแค่ขันเข้ากับผนังเสา ติดตั้งในบ้าน ในสวนบนถนนคุณไปตอนนกกลางคืน โดยไม่ต้องกลัวว่าจะขาดแสงแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงใช้งานได้นานถึง 12 ชั่วโมงตัวโคมผลิตจากวัสดุพลาสติก ABS และใยแก้วนำแสงเกรดสูงกันฝน กันน้ำกันกระแทกตลอดอายุการใช้งานประหยัดไฟค่าติดตั้งเพิ่มผลผลิตให้ชาวสวนพร้อมการใช้งานมากมายในราคาที่เหมาะสมในโอกาสขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนเรามีส่วนละ 50% จะส่งฟรีคุณลูกค้าอย่ารอช้าในการสั่งซื้อสั่งที่นี่เพื่อรับส่วนลดสำหรับคุณ